ตอนนี้ ครูยักษ์ กำลังสิก้อยโอ้กำลังสิขัวกุ้งมานะ เอา เอาลงไป กุ้งเอามาใส่ไปสอนเอาวะครูยักษ์
อืม
อืมโอ้สอนได้หลายเถอะวะ โอ้เต้นออกมาเลยนี่ จับใส่หักคอมัน
พอมันตายมันตัวปิดฝาไว้แล้วมัน
อืม เอา
หยอดน้ำจักหน่อย
อืม เอาเอาเอาเต้นออกแล้วเอา
โอ้ย
เอา เออเออเอาเอา สอกซ้ำจังบาทนะ พี่น้อง เป็นกำลังสีขัวกุ้งครับ ขัวกุ้ง
น้ำมาเห็นไหม
เฮ้ เอาน้ำ
อืม
โอ้ยเนาะ กระเทือนให้ไว้ผมขัวซะเนาะ
น้ำจักหน่อย
เติมน้ำลงไปเพิ่นแล้วพี่น้อง ใส่เครื่องปรุงแล้ววะ
ใช่แล้ว
อืม ใส่แล้ว แซ่บครับว่าสะ คือว่าสิแซ่บวะ
ฮะ
คือว่าสิแซ่บวะ
ตักแล้ว
<laughs> แลกแล้วห้วย
ใบซิมไหม
ไม่ได้ซิมอืม โอ้ คือว่าสิแซ่บบ่ บ่ให้ซิมพะนะบ่ได้ซิมเพิ่นว่า อืม อืม บ่บ่ทันได้สุกหรอกคันมันสุกสิสีเหลืองตัวแต่เก่า มันสิออกเหลืองหน่อย มันพอยังเหงาตัวนี้แหม อืม ขวาไปอีกจางอยู่เอาซอสใส่อีกไป อืม เออ นี่ไปอีก นั่น พอไปที่มันสีเข้มอืม ครับ ทางนี้เพิ่นขัวครับพี่น้อง ทางนี้ขัว แต่ว่าทางพี่ไปที่นี่ ทางพี่เพิ่นสิเฮ็ดอหย่างไปที่นี่ อันนี้สิสิก้อย
ไข่กุ้ง
สิก้อยกุ้งครับพี่น้องก้อยแบบ ตำ ประกอบเขาก็มีอยู่ เดี๋ยวสิหาบักกอกให้เพิ่นกันพี่น้องครับบักกอกนี่คือบักกอก อ่า เขาเอิ้นบักกอก
แช่แล้วแช่แล้ว
เออเอาแซ่แล้วบักกอกนี่เป็นบักกอก แช่ตู้เย็นครับพี่น้องครับ นี่คือการถนอมอาหาร นานี่มันไม่กินเด้ตรงหนาดำหน้าผลครับมันจะไม่กินเฮากะมาแช่ช่องฟิตไว้ทีละเวลาเฮาสิกินกะ อ่าเฮากะ เอาไปแช่น้ำไปจังน้อยครับมันก็ขึ้น สภาพเก่าเป็นประกอบสุกคือเก่า รสชาติบ่แตกต่างมันไหน ทางนี้สิเป็นก้อยกุ้งดิบครับพี่น้อง แต่ทางพุ่นเพิ่นบ่กินนั่นดิบ เพิ่นบ่กินดิบแล้วเพิ่นกะ อ่าเลยสิขัวเอา อีกอย่างหนึ่ง คู่อย่างนี่เพิ่นกะ เป็นคนที่บ่มักฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะครับ เพิ่นบ่อยากฆ่ากุ้ง
หาได้กุ้ง
<laughs> ฆ่าแต่อีนางกุ้ง บัดที่นี่อ่าคู่อยาก เจ้านี่ย่านบาปอีหลีบ่ประเภทฆ่าสัตว์แม่นบ่
บ่
<laughs>
เออน้ำปูจะจางไว้
เออ
อืม
อืมเอา <coughs> หัวจะหน้ามันหมดหมดแล้ว <coughs> ใส่หลายพุ่นเนาะน้ำเนาะ
ลิ้นดอกตัว
อืม ลิ้นออกได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทักออกก็ได้อืม โอ้ เหลี่ยมท้องเว้ยอืม ยินน้ำออกตักออก มันจะสุกแล้วนะ คิดพ่อตะกี้เนาะกุ้งเนาะคิดพ่อ ไอ เห็ดแก้วไหมเห็ดแก้ว ถือลงไปพร้อมกับสอนนะ สอนในหนองพอได้สอนได้แล้วก็ จับกุ้งนี่ละ เอามา กินกับเจียวทั้งสอนทั้งกินกินอยู่ในหนองเลยห่วยแซ่บคักเด้ หอมแดงพี่น้องครับหอมแดงหอมสดสลัดแหนบผักแพรว อืม อืม โอ้ นี่วิธีหยินน้ำเพิ่นบ่คือหมูอีกแล้วเนาะตักกุ้งออกมา มา <laughs> เออเข้าท่าเว้ยเพิ่นนี่ไหม อืมอืมอืม อืม เข้าท่าเข้าท่า เอาพี่น้อง
ว่าไง
เฮ้ยเอาอย่างอีก เอาอย่างล่ะ
โยนใส่โยนใส่
เฮ้ย โอ้ยน้องเอา ปอกปอบนี่มันเค็ดว่าเตรียมอย่างจะย่างเว้ยกูละสั่งว่าสิบ่ด่าซะดอกอืมใจให้ เอา มึงก็แท้ที สิเอา ทรพี <laughs> ตักงามติดเอา เสียลงขวาไหมว่าไปที่นี่ โอ้ เฮ็ดหยังบ่คือบ้านคือเมืองเขาอีหลี อืมเอา เอาเดี๋ยวพี่น้องครับเพิ่นสิยินเพิ่นสิเอาน้ำชิมเนี่ยนี่ความหมายเพิ่นนี่ เอา เอา เอ้ยนะ เอาข้าสิเทใส่ไปที่นี่ พอแล้วบ่
อืม
อืมน้องน้ำบอกไปที่นี่ ไปที่จางจุโรไปที่นี่ เอา เป็นว่าซับเสร็จเรียบร้อยพี่น้องครับ สมัยก่อนนี่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นลังเทียเพิ่นเอาไว้ตากแดดด้วยมากินกับตำหุ่ง ครับคลิปนี้เสียไว้สำนีพี่น้อง พอกันชิมหนักแล้วกันมาได้พี่น้องถามว่ากินข้าวน้ำกันผู้ใดมักกินกุ้งครับ มักกินกุ้งมื้อนี้เมนูกุ้งล้วนๆเลย ขาดไปอย่างเดียวคือสม จอมกุ้ง ต้องไปเอาทางบ้านผู้ยักษ์คุณสมจอมเออจอมกุ้งโอ้ อืมอืมอืมงามงาม
นี่ก็เฮ็ดเลย
เฮ้ย โอ้เห็นสิเฮ็ดก็ได้มันวะ
อืม
โอ้
มันสุกแล้ว
หันเฮ็ดสุกแล้วพอสิเฮ็ด
เตรียมไว้แล้ว
อ๋อเฮ็ดได้แล้ว
หอม เยี่ยม
เอาพี่น้องพออันชิมนะครับ
นี่คือ
ไปแล้ว
ไอเทม
สวัสดีครับ
ไอเทมนะจ๊ะ